Yeah. Let's go. I'ma make a couple stacks, do exactly what I want to. Mix a couple tracks, get a lady that I'm drawn to. Turn up to the max, getting faded till I'm gone, dude. I do what I want, couldn't stop me if you wanted to. I just work hard, yeah, harder than the rest. Some people say I'm lucky, others saying that I'm blessed. But I keep my head down, cause I crave progress. You ain't never gonna stop me, cause it's my conquest. And I'm never gonna rest, yeah. And y'all don't know that I'm a soldier.
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วเบเกอร์อีสานนะครับ วันนี้เรามารีวิวR15 ปี 2019 นะครับ นี่นะครับ R15 2019 ท่อ SC ด้วย นี่ มาฟังราคาท่อนะครับ R15 ปีนี้เป็นของปี 19 มีเป็ดน้อยด้วย เดี๋ยวค่อยรีวิว รถไม่ล้างด้วยนะครับ นี่นะครับ เจ้าของไม่ล้างรถ มาตอนนี้เรามาหาเจ้าของเลยนะครับ เจ้าของอยู่ไหนครับ เจ้าของมาหน่อย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเจ้าของชื่ออะไรครับ ยืนกับรถเลยครับ
อ่า
เดี๋ยวยืนกับรถกัน
ชื่อลูกดิกครับ
อะไรนะครับ
ลูกดิกครับลูกดิกครับ
ดุกดิก
ครับ
อายุกี่ปีครับ
14ครับ
14นะครับ ขับ R15 สุดว่ะ
<laughs> รถไม่ล้างด้วย
ไม่ล้างนะ แต่งอะไรมากป่ะ เดี๋ยว
จะมี น็อตทองครับน็อตทอง
น็อตทอง
แล้วก็
เจ้าบาทวะ
50ครับตัวละ50
50ซื้อได้ที่ไหนครับ
ร้านแถวบ้านครับ
ร้านแถวบ้าน
ครับแล้วก็ อุดกระจกปิรันย่า350
กระจกนะครับ350 อันนี้แหละ
ครับ
รถกระจกซื้อใส่
แถวอะไรวะในร้อยเอ็ดครับในร้อยเอ็ด
ใน101เนาะ
ครับ
ยังอีก
แล้วก็ชิว
ชิวนะครับ
Shopee ครับ450
ใน Shopee 450ตื่นเถอะวะ
ครับ แล้วก็อันนี้
ไอที่ยังสาวๆเลย
กาดหม้อน้ำ กาดหม้อน้ำ
นี่การหม้อน้ำไอ
เอ้ย ทุย
อันนี้การหม้อน้ำว่ะ การหม้อน้ำอ่ะ
อะไรวะกันลอยอะไรวะ
กันลอยถัง
กันลอยถัง
ฝาถังกันลอยฝาถัง
600ครับ GTR
600นะครับ
ครับผม
ซื้อไหนครับ ซื้อที่ไหนครับ
Shopee ครับ
Shopee อีกแล้ว
<laughs>
อันนี้ครับ อันนี้กันลอย
กันลอยครับแอคโมโต250 บาท
250
ครับ ซื้อร้านแถวบ้าน
ร้านแถวบ้าน
ครับผม
อย่างเนาะ
แล้วก็ มาส่วนล่างมาส่วนล่างมาส่วนล่าง
เดี๋ยวเป็ดหน่อยเป็ดหน่อยจะบาทนี่เป็ดหน่อย
เป็นน้อยครับ30 บาทครับ Shopee ครับ Shopee เหมือนเดิม
Shopee อีกแล้ว
ครับ
อันนี้เลยอันนี้เลยน็อตไทเท
น็อตไทเท ตัวละ50 บาทเหมือนกันครับ
50
ครับผม แล้วก็มี เนี่ย ไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยว
เท่าไหร่วะ110 บาท
ที่ใส่
Shopee ครับ
Shopee อีกแล้วนะครับ
<laughs> ครับแล้วก็การ์ดหม้อน้ำ
การหม้อน้ำข้างใน
ของโมลิเทคครับ
ของยังเกาะของยังเกาะของยังเกาะ
โมลิเทค
โมลิทิ
ครับประมาณ900ถึง1,000
กล้องไม่เห็นไหมเดี๋ยว นี่ไงใครสนใจใน Shopee ก็มีนะครับเดี๋ยวนะ
อันนี้ซื้อตามร้านครับ
ตามร้านมันเนาะ
ครับ โมลิเทค
อันนี้เป็นระบบ VVA เหมือนตัว 2017 ขึ้นจะเป็น VVA นะครับวาล์วแปรผัน ตัวนี้เป็นรหัส R เฉยๆ เป็น R เฉยๆ ไม่ใช่ R15
มัน R6 ครับเหมือน R6 ตัวใหม่
R6 <laughs> ตัวใหม่นะครับ
แล้วก็มีฮะนี่ท่อ SC
นี่นะครับ
เจ้าของอยู่นู่นครับเจ้าของ
เจ้าของ SC ครับ
SC ยืมเข้ามาใส่นะครับ <laughs> โอ้
ดำปื้อ
<laughs>
ของ SC นะครับ โอ้ไทเทไป เฮ็ดเองบ่
ซื้อมากครับ
SC กี่บาทครับ SC
SC เท่าไหร่ครับ ที่400ครับ
SC 400 นะครับ
ครับผม ครับ แล้วก็มีอันนี้ฮะสุดท้ายแล้วสุดท้าย อุดอะไรสักอย่างนี่แหละครับ มันเก่าแล้วครับมันเก่าแล้วครับไปขโมยเข้ามาไปขโมยมา
กี่บาทครับกี่บาทครับ กี่บาทครับ
ไม่รู้ครับไปขโมยมาครับ
ขโมยมานะครับ
ครับ
ตำรวจนะครับ
<laughs> ใจเย็นครับใจเย็น
ขโมยเพื่อนขโมยเพื่อน
สตาร์ทเลยไหมครับเนี่ย
ยัง
โอเค
สตาร์ทไม่ต้องบิดนะเดี๋ยวพ่อมา
<laughs> ครับ
เดินเบาเฉยๆ
ครับผม
แล้วคอท่อกี่บาทคอท่อ
ไอ้มันมาพร้อมกับท่อรีโอวีนครับ ประมาณ เท่าไหร่วะท่อซื้อมา 3,000 ครับ
ท่อ 3,000 นะครับ
3,000 3,900 ครับประมาณนี้ มันแถมไหม
เอ้ยมันมีอีกจุกกี่บาทครับจุ
ฮะ
กรถครับกี่บาท
จุกรถเหรอครับ
จุกลม
อ๋อจุกลม
<laughs>
จุกลมตัวละ90ครับ
จุกลม90
คู่ละ90ครับแถวบ้าน
ทำ400กี่บาท
3,000 ครับตัวนี้แพงสุดเลย 3,000
3,000
ครับ ดูนะ
ตัวนี้เป็นล้อมาเชสนะครับ
เรามาเช็ดมีรอยขูดด้วยครับ
นี่ครับใครร้านเปลี่ยนยาง ทำใหม่ด้วยครับ
<laughs> ปกติมันจะเป็นร้อยเนี่ยฮะเหมือน R15
หมดยังหมดยัง
หมดแล้วครับ
ผมว่ายังไม่หมดนะ
มีอะไรอีกครับ
ยังไม่หมดยังไม่หมด
มีอะไรอีกครับ
อะไร
เราไม่มี
นึกดิ
เราหมดแล้วนะ
เอ้ยรถมันมาเดิมๆมันมีอะไร
เดิมๆ
ใส่อะไรไป เจ้าของรถยังแต่งยังไม่รู้เลยว่าแต่งอะไรไปบ้าง
อะไร
ใช่รถไหมเนี่ยใช่รถเจ้าของใช่เจ้าของรถไหมเนี่ย
ใส่อะไรไป ใส่อะไรลงไปอ่ะ อ๋อ
อะไร
ท้ายสั้นครับท้ายสั้น
<laughs>
ลืมท้ายสั้นไอ้ตรงนี้เลย
โอ้ท้ายสั้นนะครับ ท้ายสั้นกี่บาทเนาะ
ประมาณเท่าไหร่อ่ะ300 400ครับ
300 400ไฟเลี้ยวดิ
ไฟเลี้ยว เท่าไหร่วะประมาณ300ครับกว่าบาท
ไฟเลี้ยว300นะครับ
Shopee มาเลยครับไอ้ Shopee
Shopee นะครับ
ครับไม่ได้ล้างครับไม่ได้ล้างวันนี้
มันไม่ล้างนะ
<laughs>
หมดยังครับหมดยัง
หมดแล้วครับ
คันนี้ดาวกี่บาทเนาะ
ซื้อสดครับ
ซื้อสดโอ้โห
ครับ ซื้อสดครับ
สดกี่บาทครับ
เท่าไหร่วะ ตัวใหม่มันเท่าไหร่วะ
แสนไหม
97 9 97ป่ะ97,000
97,000นะครับแต่รถผมราคา 105,000 บาทนะครับ
เอาทำไม
ไม่รู้
เอา อะไรครับเนี่ย
105,000
โอ้รถเขาแพงกว่าของรถผมนะ คุณดู โอ้รถเจ้าของช่องมันแพงกว่ารถเราอีก สุดจัดครับ
แต่งยังไม่อีกวะ
หมดแล้วครับ
ซื้อสดเนี่ยใครออกให้ครับออกเองเปล่า
แม่ครับ
แม่ออกให้นะครับ
กับป้าครับกับป้า
อายุ 14เรียนที่ไหนครับเรียนที่ไหน
ไอเสรภูมิพิทยาคมครับ อยู่ที่ร้อยเอ็ด
ผู้ใดอยู่เสผู้ใดอยู่เสรภูมิเลย เบื้องหน้าไว้เบื้องหน้าไว้
ใจเย็นครับใจเย็นอย่ามาถอดน็อตเด้ออย่ามาถอดน็อตเด้อ นี่ฮะอีกตัวหนึ่ง
สติกเกอร์
ใครไม่รู้ อันนี้เลยใครมาถอด อยากรู้ใครมาถอด
ไอ้น็อตบ่
<laughs> ใครมาถอด
น็อตหายนะครับ
ใครมาถอด โอ้โหเซ็กเลย
เมื่อแล้วนะ
ครับ
R15นะฮะ ก็ใครที่ชอบคลิปผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ก็รีวิว R15 2019 เหมือนเดิม เคยรีวิวของ 2018 นะครับ ตัวนี้ยางเดิมนะยังไม่เปลี่ยนยาง
ครับยางเดิม
ใครที่ชอบหมอนี่ก็ทักไปได้นะครับ
เดี๋ยวทิ้งเฟซให้กันนะครับข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างครับข้างล่าง ใครชอบคลิปผมก็กดไลค์นะครับ อย่าไปกด dislike นะครับไม่ดี กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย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 
มาหนึ่งสอง กดยังครับกดยัง
กดเลย
เอาสัก 4,000 รอบเนาะ
ไม่ต้องเบรกก็ได้แค่นี้ก็หู้แล้ว รู้เรื่องครับรู้เรื่องครับ คนลั่นเลยครับ SC
หัวร้อนเมื่อคืนไงจำได้ไหม
SC ปีจบครับโอ้ยโปรเจกต์ครับ
ครับ